ฮัลโหลครับ โอเค ก็จะมาต่อกันในเฉลยการบ้านข้อที่ หก นะครับ ที่เป็นโปรเจคไทล์แบบเต็มรูปนะครับ มา นักรักบี้คนหนึ่ง เตะลูกบอลขึ้นด้วยความเร็ว ยี่สิบ เมตรต่อวินาที เป็นมุม หกสิบ องศากับแนวระดับ แสดงว่าอันนี้เป็นพื้นและมีลูกบอลอยู่หนึ่งอัน จากนั้นมีนักรักบี้คนหนึ่ง อันนี้เป็นนักรักบี้มีผมสามเส้น อ่า มีแขนสองข้างเนาะ อันนี้เป็นขาข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเตะลูกบอลอันนี้ เตะไปด้วยความเร็ว อ่ะ U เนี่ยเท่ากับ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที ทำมุม หกสิบ องศากับแนวระดับ หลังจากเตะแล้วเนี่ยนักรักบี้คนนี้เขาจะต้องวิ่งด้วยความเร็วอย่างน้อยที่สุดเท่าไหร่ จึงจะไปรับลูกบอล เห็นไหม keyword คือความเร็วอย่างน้อยที่สุดเท่าไหร่ จึงจะไปรับลูกบอลที่เขาเตะออกไป ได้ทันพอดีก่อนตกถึงพื้นดินนะลูกบอลก็จะเคลื่อนที่มาตรงนี้ นี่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 มาตกที่ตรงนี้คำถามถามว่ารักบี้เนี่ยไอคนเนี้ยมันจะต้องวิ่งเนี่ยวิ่งไปข้างหน้าใช่ไหมมันจะต้องวิ่งไปข้างหน้าเนี่ยด้วยความเร็วเท่ากับเท่าไหร่ ถึงจะไปรับลูกบอลอันเนี้ยได้ทันพอดีโอเค ทีเนี้ยก็ต้องบอกกันว่าข้อนี้นะครับ มันคล้ายๆมันเป็นข้อในอุดมคตินิดนึงเนาะซึ่งมันจะไม่ค่อยตรงกับหลักความเป็นจริงสักเท่าไหร่โอเคอ่ะเพราะว่านักเรียนลองคิดสภาพดูนะ ถ้าเกิดว่าใครจะไปเตะลูกบอลอ่ะพออยู่ดีๆนะไปเตะเสร็จปุ๊บวิ่งไปรับลูกบอลได้ทันโอ้โหมัน มันหาดูได้ยากเนาะใช่ไหมโอเคว่าแทบจะไม่มี เพราะฉะนั้นข้อนี้มันจะเป็นอุดมคตินิดนึงเนาะเขาแต่งโจทย์มาให้เราเพื่อจะลองวัดกึ่งเรานั่นแหละอ่ะเขาบอกว่าถามหาว่าจะต้องหาความเร็วเท่าไหร่ใช่ไหมซึ่งเราก็รู้เนี่ยเราควรที่จะรู้เลยว่าความเร็วเนี่ยที่นักรักบี้คนนี้วิ่งไปได้เนี่ย V ของนักรักบี้เนี่ยมันต้องเท่ากับดูทิศทางความเร็วไปทางไหนไปข้างหน้าตรงนี้ ความเร็วของนักรักบี้ที่วิ่งไปเนี่ยมันจะต้องมีค่าเท่ากับความเร็วของลูกบอลที่เคลื่อนที่ไปใช่ปะแต่เป็นความเร็วในแนวแกน x ของลูกบอลที่เขาเตะงงไหมความเร็วที่วิ่งไปเนี่ยมันจะต้องมีค่าเท่ากับความเร็วของลูกบอลด้วย แต่เป็นความเร็วในแนวแกน x เนี่ยเออมันถึงจะรับได้พอดีถ้าไม่เท่ากันใช่ไหมถ้าไม่เท่ากันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่เท่ากัน มันก็จะรับไม่ทันนั่นเองเออนักรักบี้ก็จะรับลูกบอลได้ไม่ทันโอเคดังนั้นถ้าเกิดว่าข้อนี้เราหา ux ได้จบไหมจบเลยใช่ปะดังนั้นจะได้ ux เท่ากับ u cos หกสิบ ใช่ไหมครับ แตกเวกเตอร์ u ตรงนี้มา แตกลงมาข้างล่าง ux เท่ากับ u cos หกสิบ เนาะแทนค่าไป u คือ ยี่สิบ cos หกสิบก็หนึ่งส่วนสอง ข้อนี้เลยตอบ สิบ เมตรต่อวินาที ux กันนะ ดังนั้นความเร็วที่เขาวิ่งไปรับเนี่ย ก็ต้องวิ่งไปด้วยความเร็ว สิบ เมตรต่อวินาทีด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาวิ่งไปความเร็วไม่เท่ากับ สิบ ใช่ปะเขาก็จะรับไม่ได้จริงหรือไม่จริง แต่วิ่งไปด้วยความเร็ว แปด อย่างเงี้ย รับได้ไหม ไม่ได้ใช่ปะความเร็ว สิบสอง ถ้าเขาวิ่งไปด้วยความเร็ว สิบสอง รับได้ไหม รับได้ แต่โจทย์ต้องการหามหานี่ไง ความเร็วอย่างน้อยที่สุดใช่ไหมครับ ก็คือน้อยที่สุดเนี่ย มันก็ต้องเท่ากับความเร็วของลูกบอลที่มันเคลื่อนที่ไปในแนวแกน x ใช่ไหมครับ มันถึงจะรับได้พอดี ข้อนี้เลยตอบข้ององูครับ แค่นั้นเอง